ครับเอ่อพบกับpoomjitTVอีกแล้วนะครับ วันนี้พิเศษหน่อยครับเพราะว่าหนึ่งคือเราเพิ่งเล่นงาน F Design ของบางมดเสร็จและสำคัญก็คือโทรศัพท์ที่อยู่ในสายครับ คือโทรศัพท์ของพี่การภูมิจิตโทรจากอังกฤษในตอนเวลาประมาณเอ่อตอนนี้ครับ
เออโหคิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกัน
บ่ายสองที่อังกฤษครับ ก็สำหรับคนนี้คือคุณพ่อของการนะครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อฝากอะไรถึงการไหมครับ
เดี๋ยว
คุณพ่อฝากอะไรนะครับพูดพูดพูดใส่จอเลยครับ
เดี๋ยว สงสัยสงสัยจะต้องใช้วิธีเอ่อตลอดทั้งเดือนนี้ต้องเปิดโฟนแล้วก็ให้ต่อสายมาแล้วก็บอกว่าตลอดทั้งเดือนนี้ครับ
ให้มันโทรมา
เออแบบว่าสมมติว่าอย่างเช่นแบบ Channel V
นี่คุยเสร็จยังเนี่ย
เอ่อ ยังครับแป๊บนึงเดี๋ยวว่าเปิดเราเปิดเปิดไอ้นี่ก่อนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ้าวเฮ้ยฮัลโหล
เปิดโฟนครับ เอาเหรอ
ฮัลโหล
อันนี้เปิดโฟน เปิดโฟน
เออสมมุติว่าแบบว่า Channel V แล้วก็บอกว่าตลอดทั้งเดือนนี้ครับอะไรอย่างงี้ต้องพูดต้องพูดคำว่าตลอดทั้งเดือนนี้ขำมีขำขำอ่าโอเคโอเคเอาคุยคุยคุยกับเอาคุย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 มา
นี่หน่อย สวัสดีครับ
ขอเมนูนะครับมันจะกินอะไร
ฮัลโหล มึงนี่แม่งโง่จริงเลยควาย ไปทำเหี้ยอะไรครับ โอ้สัปดาห์หน้าไปเชียงใหม่ครับ มี
ได้
อยู่ ยังอยู่ยังอยู่เหี้ยแม่ง
ก็ ก็
แหมมึงก็
วันนี้เราเล่นสดจบนะครับ ก็แต่ตอนนี้การอยู่อังกฤษก็เดี๋ยวการต้องไปทำงานล้างห้องน้ำต่อ
เหี้ยคิดถึงเหี้ยๆเลยครับ
ก็เดี๋ยวการไปล้างน้ำได้เงินมาสี่ปอนด์ครับ ได้ทิปมา
ตอนก็โอเค
ในร้านอาหารไทยครับ ก็ร้านอาหารไทยอย่างน้อยก็ยังมีข้าวไทยกินครับหวังว่าพี่การของเรา ผมฝากพี่การให้เอาหมูหยองจากอังกฤษมาฝากด้วยครับหวังว่าพี่การจะหาหมูหยองมาให้เราครับขอบคุณมากครับ
ดีแล้วล่ะ
แม่งโง่จริง